คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ทักษิณคือหลักฐาน รอดูกันครับที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งเปิดไต่สวนผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจจะมีการเรียกเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องจำนวนมาก เพื่อพิสูจน์ว่าได้บังคับโทษจำคุกทักษิณเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่อย่างไร กระนั้นก็ตามกรณีนักโทษชายชั้น 14 หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดคือตัวทักษิณชินวัตรนั่นเอง กรณีนี้นอกจากเรื่องตัวบทกฎหมายแล้วพฤติกรรมของทักษิณและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับห้อง VIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจล้วนมองข้ามมิได้ เพราะมีพิรุธมากมายสำหรับนักการเมืองแล้วการบริหารภาพพจน์เป็นสิ่งจำเป็นมากเพราะนั่นคือประตูสู่คะแนนนิยม อย่างที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดหากทักษิณป่วยจริงทำไมไม่เปิดหลักฐานให้ชัดเจน ไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะปล่อยให้สังคมครหาว่าป่วยทิพย์ นับตั้งแต่วันแรกๆที่ทักษิณถูกย้ายตัวจากเรือนจำไปโรงพยาบาลตำรวจ ด้วยเหตุผลเป็นผู้ป่วยวิกฤตต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดทำไมคนในครอบครัวชินวัตรถึงไม่แสดงหลักฐานออกมา ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากกลับเลือกที่จะปล่อยให้เกิดความอึมครึมถูกตั้งคำถามว่าไม่ได้ป่วยจริง ในทางการเมืองการตัดสินใจเช่นนี้ถือว่าโง่ แทนที่จะใช้ประโยชน์จากอาการป่วยเพื่อจบเรื่องกลับยอมถูกสังคมกลด่าขุดโคตรตระกูลโกง เว้นเสียแต่ว่าไม่มีหลักฐานเพราะไม่ได้ป่วยจริงสุดท้ายก็จะมีเรื่องให้ประหลาดใจ ทักษิณกลับบริหารภาพพจน์หลังออกจากโรงพยาบาลตำรวจด้วยการจงใจใส่เฝือกคอและเฝือกดามแขนเพื่อให้เห็นว่าป่วยจริง แต่เกิดเหตุไม่สมจริงขึ้นเมื่อผู้ป่วยนอนติดเตียงร่วมครึ่งปีกลับสามารถเดินตัวปลิวในบ้านจันทร์ส่องหล้า จากผู้ป่วยวิกฤตหนักห่างหมอไม่ได้เพราะเป็นตายเท่ากันซึ่งอาการนี้นับว่าร้ายแรงมากสามารถฟื้นตัวได้ทันทีที่ออกจากโรงพยาบาลช่างน่าเหลือเชื่อ ไม่ทักษิณก็หมอมีความสามารถเกินมนุษย์ การไต่สวนในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโฟกัสไปที่การบังคับโทษจำคุก ทักษิณเองคงนึกไม่ถึงว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากที่คิดว่าตัวเองคุมเกมได้หมดเพราะกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจเป็นหน่วยงานราชการอยู่ในข่ายสามารถสั่งการได้ เมื่อเรื่องชั้น 14 มาอยู่ในมือศาลแบบไม่คาดคิด วันนี้ทักษิณคงนั่งไม่ติดแล้ว ทำให้นึกไปถึงหนังสือที่คณะสมาชิกแพทยสภาจำนวนหนึ่งยื่นถึงศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีประธานอนุกรรมการสอบสวนคดีจริยธรรมคณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและคณะแพทย์ในสังกัดกรมราชทัณฑ์ ตั้งข้อสังเกตการป่วยของทักษิณที่มีความผิดปกติในทางการแพทย์ โดยเฉพาะการผ่าตัดที่ออกข่าวครึกโครมถูกระบุว่าเป็นการผ่าตัดเจาะรูที่ไหล่และเจตนาให้ถ่ายภาพด้วยการเข็นเตียงทักษิณลงจากตึกหนึ่งไปยังอีกตึกหนึ่งโดยไม่มีการปกปิดแต่อย่างใด คณะแพทย์เขาสงสัยย้อนไปดูหนังสือที่ว่าอีกทีจะได้ไม่ลืมกันและอาจเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ต้องไต่สวน กระดูกหักข้อเคลื่อนจากอุบัติเหตุร้ายแรงหรือความผิดปกติของข้อไหล่ทำให้เกิดการกดทับเส้นประสาทสำคัญตรงกลุ่มเส้นประสาทในรักแร้และหลอดเลือดใหญ่ใต้กระดูกไหปลาร้าและในรักแร้เท่านั้นที่เป็นข้อบ่งชี้ให้ทำการผ่าตัดข้อไหล่ในผู้สูงอายุมากกว่า 70 ปีหากผู้ป่วยรายนั้นมีวิกฤตทางอายุรกรรมร่วมด้วยซึ่งความผิดปกติของข้อไหล่เช่นนั้นสามารถวินิจฉัยได้จากการตรวจร่างกาย Plain X-ray และ CT สแกนซึ่งให้ข้อมูลได้ละเอียดเพียงพอในเวลาอันสั้นมิใช่ MRI ที่กินเวลานานกว่ามาก การเจ็บป่วยอื่นใดของข้อไหล่ซึ่งไม่ใช่กระดูกหักข้อเคลื่อนจาก Major Injury หรือทำให้เกิดการกดทับเส้นประสาทสำคัญตรงกลุ่มเส้นประสาทในรักแร้ Brachial Plexus และหลอดเลือดใหญ่ใต้กระดูกไหปลาร้าและในรักแร้ในผู้สูงอายุมากกว่า 70 ปีขณะที่ผู้ป่วยที่อยู่ในวิกฤตทางอายุรกรรมเป็นการเจ็บป่วยที่ไม่จำเป็นต้องทำการผ่าตัดแบบฉุกเฉินสามารถรักษาตามอาการแบบประคับประคองเช่นใช้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบพวกเอนเซดยาคลายกล้ามเนื้อการทำกายภาพบำบัดประคบร้อนเย็นนวดหรือคลื่นเสียงจนกว่าจะพ้นภาวะวิกฤตทางอายุรกรรมแล้วเท่านั้น การทำผ่าตัดทางกล้องที่ข้อไหล่เป็นหัตถการทางศัลยกรรมสำหรับเฉพาะโรคที่รอได้จะทำต่อเมื่อผู้ป่วยนั้นไม่มีภาวะวิกฤตแล้วเท่านั้นเพราะต้องใช้การวางยาสลบซึ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงอย่างสำคัญโดยไม่จำเป็นต่อหัวใจระบบไหลเวียนและปอดในผู้ป่วยผู้สูงอายุมากกว่า 70 ปีหากมีสภาพวิกฤตทางอายุรกรรมการตรวจข้อไหล่ด้วย MRI ถือเป็นข้อห้ามสำหรับผู้ป่วยวิกฤตเพราะใช้เวลานานและสนามแม่เหล็กกำลังสูงมากในห้อง MRI ขัดขวางหรือทำให้เกิดอันตรายได้จากอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เป็นเหล็กเช่นเข็มฉีดยามีดกรรไกรไฟฉาย ลาริงโกสโคปหรือเครื่องสอดใส่ท่อช่วยหายใจ ดังนั้นแล้วหากนายทักษิณป่วยวิกฤตจริงขอให้ท่านและแพทยสภากล่าวหาและดำเนินการสอบสวนกับศัลยแพทย์สาขากระดูกและข้อรังสีแพทย์และวิสัญญีแพทย์ผู้มีส่วนร่วมในการตรวจวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยรายนี้ให้ครบถ้วนด้วยทุกสาขาเพราะแพทย์เหล่านั้นได้สั่งการตรวจและรักษาโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยซึ่งอยู่ในสภาพวิกฤตทั้งที่โรคของข้อไหล่เป็นภาวะที่รอได้ซึ่งไม่มีความจำเป็นรีบด่วน ในทางตรงกันข้ามหากนายทักษิณชินวัตรมิได้ป่วยสภาพวิกฤตจริงแล้วไซซึ่งยืนยันโดยพฤติการที่ได้รับการตรวจ MRI และการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่ภายใต้การวางยาสลบ แพทย์ผู้ใดที่โฆษณาหรือได้ทำเอกสารสำแดงความเท็จรับรองว่าผู้ป่วยมีสภาพวิกฤตย่อมประพฤติมิชอบฝ่าฝืนมาตรฐานวิชาชีพเวชกรรมอย่างร้ายแรงใช้วิชาชีพแพทย์โดยทุจริตเพื่อช่วยให้ผู้ต้องโทษหลีกเลี่ยงการรับโทษจำคุกในทัณฑสถานอันหนึ่งปรากฏข้อเท็จจริงในทางการแพทย์ว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในโรงพยาบาลเพียงสัปดาห์เดียวไม่ว่าจะต้องนอนอยู่ในเตียงตลอดหรือจำกัดการเดินในห้องพักผู้ป่วยย่อมจะเกิดภาวะสภาพการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ คือภาวะของมวลกล้ามเนื้อลดลงกล้ามเนื้อลีบลงเช่นสภาพของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทป่วยเป็นปอดอักเสบเข้าพักรักษาในโรงพยาบาล2 สัปดาห์หลังจากนั้นต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังออกจากโรงพยาบาลเป็นเวลานาน แต่ในผู้ป่วยรายนี้ปรากฏต่อสาธารณะว่านายทักษิณชินวัตรผู้ป่วยมิได้มีสภาพการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ดังนั้นแล้วจึงเป็นข้อพิรุธว่าผู้ป่วยมิได้ป่วยด้วยสภาพวิกฤตตั้งแต่ต้นและมิได้รับการรักษาแบบผู้ป่วยวิกฤตในโรงพยาบาลตำรวจมิได้มีการจำกัดการเคลื่อนที่และการเดินบนชั้น 14 และเป็นหลักฐานที่แสดงว่าคณะแพทย์ได้ทำหนังสือเอกสารลงบันทึกการตรวจรักษาในเวชระเบียน หรือออกใบรับรองหรือสำแดงอาการป่วยนายทักษิณชินวัตรเป็นเท็จว่าผู้ป่วยป่วยแบบวิกฤตขณะรักษาอยู่ณชั้น 14 หากนายทักษิณป่วยวิกฤตจริงแต่มีการทำกายภาพบำบัดเพื่อป้องกันสภาพมวลกล้ามเนื้อลีบย่อมจะต้องมีบันทึกของแพทย์ฟื้นฟู Rehabilitation Medicine นักกายภาพบำบัด Physiotherapist และแพทย์สาขาผู้สูงอายุ Geriatrician อีกทั้งยังต้องมีการตรวจรักษาภายหลังจากออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว ดังนั้นจึงขอให้ท่านตรวจสอบหลักฐานดังกล่าว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวครับโดยเฉพาะความจริงทางการแพทย์